นี่มันอะไร
มันสีม่วงมาญี่ปุ่น
มัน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 ญี่ปุ่นเหรอ
ค่ะ
ร้อยมา
ฮะ
ร้อยมา
อร่อย
ร้อยอยู่มา
อร่อย
ร้อย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยบ่ร้อย เออ
อะไรไม่เข้าใจ
นี่นี่นี่ปลูกเองมานี่
โปเอค่ะโปเอ
อ๋อ
ได้เยอะแยะเลย
เอออ๋อ
บัวหิมะมีส้มมีมัน
อ๋ออันนี้ขายผืนนี้
อันนี้อันนี้ตัวหนึ่งยี่สิบบาท
อ๋อ
ยี่สิบ
ตัวหนึ่งยี่สิบบาท
ฝาละยี่สิบบาท
อ๋อ
สามฝาห้าสิบ
สามฝาห้าสิบ
อ่าถ้าฝาเดียวยี่สิบบาท
ตัวหนึ่ง อ๋อยี่สิบ
อาสามฝาห้าสิบบาท
อ๋อ
มาม่วงก็อร่อยนะจ๊ะสีม่วงก็ละยี่สิบบาท
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ยังไงดี
นี่นี่ขายผืนนี่ขายผืนนี่
ขายกองหนึ่งค่ะกองละยี่สิบบาทจ้า
อ๋อกองละยี่สิบบาท
ค่ะ
เออ
เอายังไงดี
อืม
เอาข้าวโพดเอามัน
มันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพักก่อน
อ่ะ ถ้าเลย
นี่ขายอะไรนี่ส้มนี่ชิมได้ไหมนี่
ชิมชิมชิม
ชิมได้ใช่ไหม
ชิมได้ชิมเลย
นี่ปลูกเองไหมส้ม
ปูเอปูเอ
จริงเหรอ
จริงจริง
นี่ปลูกตรงไหนฮะบ้านอยู่ตรงไหน
ปุดทนุปุดทนุ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
ที่หมู่บ้านตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ
เอาชิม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 
อืม
ชิมด้วยกันไหมคะกินด้วย
ส้มเย็นเจี๊ยบเลย
ยิงอากาศยิง
เย็น เย็นเจี๊ยบเลยมันแช่ตู้เย็นเลย
ค่ะที่นี่อากาศอากาศเย็นเย็น
อ่า อ่า พี่สาวนี่ปลูกอะไรกี่อย่างปลูกมันมันนี่ปลูกเองนะไหม
มาปูอะโวคาโดปูส้มปูปูหิมะปู
เอา ชอบปลูก บัวหิมะปลูกอ๋อ
มันก็ปูอืมเนี่ย
ไอ้ยะ
ข้าวลืมเผือข้าวลืมเผือก็ปูเนี่ยข้าวลืมเผือเนี่ยข้าวลืมเผือเนี่ย
อ๋อ เอาข้าวลืมผัวข้าวมีข้าวลืมเมียไหม ข้าวลืมเมียมีไหม
ผัว ผัวกินก็ลืมเมียเมียกินก็ลืมผัว
เมีย อ๋อ <laughs> นี่บัวหิมะ
อ่าบัวหิมะ มีขิงมีขิงขิงขิงด้วย
เก็บ อ่ะ
ขิง
ขิง
ปลูกเอง
มีขิงปลูกเอง
อ่า
มีกัญชาไหมกัญชาที่ปลูกเอง
ไม่มีจ้ะ
อ่า
อย่าปลูกจะเลยไม่มีเชื้ออย่าได้
จริงไหม
จริง
อ่า
ถ้าพี่มีนี่อามาให้หน่อยแค่สองตัวเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปขอพี่อนุทินให้เดี๋ยว
อ่า
โอเค
ค่ะ
อ่าพี่อนุทินใจดี
อืม
นะ
อืม
อะโวคาโด
ค่ะ
อะโวคาโดชิมได้ไหมอะโวคาโด
ชิมได้
อืม
ฮะ อืม
กินมา กินมา
กินไหมกินไหมอร่อย อร่อยไหมอะโวคาโดอร่อยอะโวคาโดมีแต่มันอย่างเดียวไม่มีหวาน
อืมที่หวานหวานมีไหม
ไม่มีมีมันมันอย่างเดียว
อืม
ไอ้ชิ้นหนึ่ง กินบัวหิมะไหม
อะโวคาโดที่เก็บได้กี่วันนี้
อะโวคาโดนี่สามวันสี่วันอันนี้กินได้แล้ว
อืม
นะสี่วันนี่กินได้กินได้ อร่อยอร่อย
เอ้ย
อิ่มแล้วมาต้องกลับบ้านอยู่เนี่ย
อืม
อิ่มแล้ว
อืม
<laughs>